สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการดังกล่าวก็เดินทางไปได้ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันครับโดยนิทรรศการดังกล่าวจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ค่ะมาปิดท้ายวันนี้นะคะที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ค่ะคิดค้นเครื่องกายภาพบำบัดข้อเข่าหลังการผ่าตัดและอุปกรณ์ยกบล็อกคอนกรีตตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นค่ะ เครื่องกายภาพบำบัดข้อเข่าหลังการผ่าตัดประดิษฐ์คิดค้นขึ้นโดยนายสมนึกวันละและคณะจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยบริหารกล้ามเนื้อข้อเข่าและสะโพกโดยการทำงานตามโปรแกรมอย่างต่อเนื่องมีระบบควบคุมความปลอดภัยรวมถึงยกเลิกโปรแกรมการทำงานโดยผู้ป่วยเองได้ระหว่างที่เครื่องทำงานอยู่สามารถปรับระดับมุมหรือองศาให้มีการตอบสนองตามความเหมาะสมของระดับความยืดหรืองอตัวของข้อเข่าตลอดจนมีระบบสำรองไฟฟ้านำไปใช้งานนอกสถานที่ได้ตามความเหมาะสมปัจจุบันเครื่องนี้นะคะได้นำสู่การทดลองใช้กับผู้ป่วยแล้วในเบื้องต้นทั้งนี้ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ส่วนอุปกรณ์ยกบล็อกคอนกรีตเป็นผลงานของนายสุภกรช่วงชัยนายรัฐศาสตร์หงแสงนายอธิลงกรเมืองรักนักศึกษาชั้นปวสชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคแพร่โดยจุดเด่นของอุปกรณ์ยกบล็อกคอนกรีตสามารถขนย้ายอิฐบล็อกได้อย่างสะดวกรวดเร็วจำนวน สองถึงสาม ก้อนตลอดจนเกิดความปลอดภัยในการขนย้ายอิฐบล็อกในเวลาอันจำกัดที่สำคัญมีต้นทุนในการผลิตเพียง สองพัน บาทเนื่องจากใช้วัสดุที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปรวมทั้งมีความแข็งแรงทนทานสะดวกรวดเร็วในการทำงานประหยัดทั้งแรงและเวลาขณะเดียวกันนะคะอุปกรณ์ดังกล่าวนี้ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วยค่ะ